สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆรักไม้ทุกท่านมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูวิธีการขัดพื้นเตียงครับ จากการที่เรา นำพื้นเตียงมาตัดนะครับ ขนาดจะอยู่ที่ 61 เซนครับกว้างครับ ความยาวจะอยู่ที่ เมตร99 เซนครึ่งครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็ นำ ฝุ่นที่ผสม กาวลาเท็กซ์ครับ เอามาโปะ รอยห่างต่างๆครับ เพราะว่าพื้นเตียงเนาะมันหลายแผ่นครับ กว่าจะอัดได้ 61 เซนนะครับ ความกว้างเราต้องใช้ไม้ถึง 5 แผ่นนะครับ อย่างน้อย 4-5 แผ่นขึ้นไปครับ ถ้าแผ่นเล็กก็จะหลายแผ่นหน่อยครับ ถ้าแผ่นขนาด 5 นิ้วขึ้นไปก็ 4 แผ่น 5 แผ่นอะไรทำนองนี้ครับ เพื่อให้ได้ความกว้างทั้งหมด 61 เซนยาวเมตร99 ครึ่งครับ เมื่อโป๊เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งวันครับ 5 ชั่วโมงประมาณนี้ครับ แห้งแล้วเราก็นำ ไบเบอร์ครับหรือเรียกว่าลูกหมูเนี่ยครับ ติดกระดาษทรายเบอร์ 60ครับที่ใบ ขนาด 6 นิ้วครับ 6 นิ้ว 7 นิ้วต่างกันไปแล้วแต่ช่างนะครับ แต่ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ 6 นิ้วครับ ขัดไปเรื่อยๆครับ ขัดไล่ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกดมากครับเพื่อนๆเพราะกระดาษทรายครบอยู่แล้วครับ ถ้าเรากดมากก็จะเป็นรอยครับ แล้วก็จะลึกไม่เท่ากันครับ ไล่แบบนี้สม่ำเสมอไปเรื่อยๆครับ ความหนาจะได้ไม่แตกต่างกว่าเดิมครับ นะครับ วิธีการขัดก็จะมีเนี่ยครับ การขัดไฟเบอร์ก็จะเจอกับฝุ่น ที่มันขึ้นมาครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ การขัดนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงไม่เคยเห็นนะครับ มันจะอยู่แต่ในโรงงานนะเนาะการทำแบบนี้ครับ ไม่ค่อยมีให้เห็นกันง่ายๆครับ วันนี้ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับเนี่ยเมื่อขัดเสร็จแล้วเราก็เป่า ฝุ่นออกไปครับ เดี๋ยวเราก็มาตีข้าวเตียง นะครับ ข้าวเตียงนี่ก็เพื่อไม่ให้ไม้มัน แอ่นนะครับ ให้มันตรงอยู่เสมอครับเวลาไปปูครับ ถ้าเราไม่ใส่ข้าวเนี่ยมันจะทำให้ แอ่นเป็นแบบหลังมือเราครับ เพราะว่า ไม้สักหลายแผ่นเนาะ ถ้าถูกลมด้านเดียวมันก็จะแอ่นจะดูไม่สวยครับเพื่อนๆเราก็ตีข้าวเตียงครับ เพื่อไม่ให้ไม้ แตกด้วยครับ ช่วยในการแตก ไม่ให้แยกจากกันนะครับ เนี่ยครับ เพราะว่าการใช้เนาะมันก็ ต้องอยู่กับเรานานๆนะครับ ถ้าเราทำให้มันมั่นคงให้มันแน่นหนา มันก็จะอยู่กับเรานานครับ ใส่ข้าว3ตัวครับหัวท้ายนะครับ แล้วก็ตรงกลางครับ ขอบคุณที่ชมนะครับ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมจนจบครับสวัสดีครับ